สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกแล้วนะครับผม ซึ่งในคลิปนี้เนี่ย เราก็จะเปิดกาชากับเกมนี้กันอีกแล้วนะครับผม สำหรับใครที่อยากลองเปิด เจ็ด ปีก็สามารถเก็บเพชรไว้ได้เลยนะครับผม แต่ผม why not ผมอยากเปิดอะไรของผมผมก็จะเปิดนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนๆคิดว่ามันไม่คุ้มก็อย่าเปิดเลยนะครับผม เพราะว่าในคลิปนี้เนี่ย ผมจะมาเปิดตู้ตัวละคร อี ซี เอ ของ Dragon Ball Hero ปะใช่ไหมหรือไม่ว่าวันน่าจะฮีโร่นะ ทำไมกดไม่ได้ อ่ะโอเคกดแล้วนะครับผม ผมขอเตือนท่านผู้ชมก่อนอย่างหนึ่งนะครับว่าอยากถ้าอยากเก็บเพชรก็คือเก็บไปเลยนะครับ ไม่ต้องมาเปิดนะครับผม ซึ่งผมจะเปิดตู้ crossover ตู้นี้นะ เพราะเนื่องจากว่าตัวละคร อี ซี เอ หลายๆตัวเนี่ย ในตู้นี้อ่ะเก่งมากๆเลยนะครับผม ถ้าจะให้ผมจัดอันดับเนี่ย ผมให้ตัวบาลอต บาลอตเนี่ยอันดับหนึ่ง อี ซี เอ แล้วโคตรเก่งนะครับผม รองลงมาอีกก็จะเป็นอ่ารองลงมาเหรอ ผมคิดว่าน่าจะให้ บูปางตัวนี้นะครับ อันดับสอง อันดับสองเอาจริงๆก็น่าจะเป็น คาโรลี่ก็ได้นะ คาโรลี่ก็อันดับสองเหมือนกันนะ เพราะว่าการใช้งานก็ถือว่าไม่ได้แย่เหมือนกันนะครับผม คาโรลี่กับบูปังนะ แล้วก็ห่วยสุดก็จะเป็นแพนเดล ผมคิดว่าแพนเดลนี่คือห่วยมากเลยนะ ถึง อี ซี แล้วก็เหอะก็ยังห่วยอยู่ดีนะครับผม เอาง่ายคือตู้นี้เนี่ยดีสามตัวนะครับคือผมคือบาลอดคาโรลี่ บูปังนะครับ ก็ นะ สามตัวนี้ที่ผมอยากได้นะครับผม เพราะอีกอย่างหนึ่งคือผมมีคา คาบาบารอดใช่ชื่ออะไรวะ แม่งคือชื่อแต่ละตัวมึงพูดยากมาก อย่างแรกเคยคือผมมีบารอดแล้วหนึ่งตัว มีแพนเดลแล้วหนึ่งตัว ดังนั้นผมขาดก็คือมูพังนะครับผมกับ คาโรลี่ผมสองตัวนี้ยังไม่มีนะ ดังนั้นเราจะเปิดกันสาม multi ในคลิปนี้นะครับผมด้วยจำนวนเก้าสิบเพชรนะ แล้วก็เจ็ดปีเนี่ยผมคิดว่ายังไงมันก็แจกเพชรเพิ่มแล้วแหละ ยังไงเจ็ดปีมันก็แจกเพชรเยอะนะครับผมผมยังไงให้ตายยังไงผมก็ยังมีเพชรเปิดกาชาอยู่ดีนะครับผม มา แล้วในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาภาวนากันดีกว่านะครับผมว่าคาโรลี่กับมูปังจะออกให้ผมนะ มาเริ่มกันที่ multi แรกกันเลยดีกว่านะครับผม Let's go เฮ้ย combination แน่นอน เออ ก๊อตแดงดิ ถ้าก๊อตแดง โอ้ไซส์หนึ่งกระจกแตกเหรอ เฮ้ยกระจกแตกใช่ไหมอ้าวไม่ใช่ อย่างวะ ตัวหนังสือสีรุ้งจะใช้ยะหนึ่ง <laughs> ไม่กระจกแตก มีแถมไหม ถ้าได้แถมจะดีมากเลยนะ มา ไม่ใช่มึง ฟรีเซอร์มาทำไมเนี่ย โอเค อันนี้เป็นการันตีอยู่แล้วนะครับผม เพราะว่าหนึ่ง multi มันจะการันตีตัวนี้หนึ่งตัวนะ ตัว crossover หนึ่งตัว โอเค คาโลรี่ก็ได้มาแล้วนะครับผมหนึ่งตัวนะฮะ เหลือบูพัง บูพังตัวสุดอีกตัวหนึ่งคือผมก็ได้ครบแล้วนะครับผมทั้งสี่ตัวนี้นะ มา บูปังออกใน multi นี้ให้หน่อยนะครับผม ลุย อีกแล้วเหรอ เทียนเช่าสู่สองรอบแล้วนะ อ่ะ อันนี้มาคามิคามิห้าโง่โง่ง่อยๆ ก็แดง อ่ะไซยาสอง เออ ยังไม่ยังไม่การันตีก็ได้บูปังแล้ว คุ้ม ผมคุ้มแล้วตอนนี้นะครับผม อ่ะ ถ้าจะเอาดีสุดเลยนะ บาลอดสองตัว เพราะ อี ซี เอ บาลอดคือเก่งมากๆ ถ้าได้สองตัวมาปลดเส้นทางสองเส้นทางเนี่ย ถือว่าโคตรดี ในคลิปนี้ได้ตามที่ต้องการหมดเลยนะครับผม อ่ะ บูปังสองตัว ก็ไม่ได้แย่ เพราะมันเป็นตัวละครที่ใช้งานได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผม โอเค มาบอลติดสุดท้ายนะครับ บาลอดจะมาเปิดให้ผมเส้นทางหรือเปล่า หรือคาโลรี่ก็ได้นะ คาโลรี่มันก็ตีแรงนะ เอามาเปิดเส้นทางก็ได้ ไม่ได้แย่เหมือนกันนะครับผม มา บาลอดกับคาโลรี่ ฮะ ชาวสื่อกับเทียนมาสามรอบติด โอเค โอเค เซียสองอีกแล้วเหรอ เซียสองสองรอบ สองรอบ แผ่นเดียว ไม่เอาดี ขอบาลอดกับคาโลรี่ดิเฮ้ย การันตีแล้วใช่ไหมไม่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 น่ามีแถมแล้ว โอ้บูปังสามสองเส้นทางเหรอ เก่งนะเนี่ย พูดเป็นเล่นก็ใช้ได้นะครับผม โอ้สองเส้นทางคือเก่งนะครับ แปนเดียวก็เส้นทางเดียวปะน่าจะใช่นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ผมก็คิดว่ามันไม่ค่อยแย่นะครับผมได้ตัวละครที่ผมต้องการทุกตัวเลยนะครับ แต่ที่ไม่ได้ก็คือบาลอตตัวเดียว เพราะว่าถ้าได้บาลอตมาก็น่าจะปลดเส้นทางได้ดีนะ อืม ตัวละครเหล่านี้หลัง อี ซี เอ ก็คือเก่งขึ้นเยอะเลยนะครับผมเรายกเว้นแบนเดล แบนเดลผมไม่ให้ผ่าน อี ซี เอ แล้วมันก็กากอยู่ดีแหละ กากมันยังข้ามอ่ะ กากยังไงก็กากอย่างนั้นอ่ะ ไม่มีทางเก่งหรอก เนี่ย ฮะ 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 ผมเนี่ยได้มาจากได้เธอรู้แล้วเหรอ ถามจริง บาลอดยังไม่มีนะครับ ยังไม่ปลดเลย แต่ผมจะไม่เคยได้ ผมจะไม่เคยได้เลยว่าผมได้แบนเดลครบแล้วนะลุงเนี่ย ได้มาจากไหนวะเนี่ย <laughs> น่าจะเป็นอดีตการเมื่อชาติบางก่อนนะครับผมแบนเดลนะ โอเค โอเค หากใครสงสัยนะครับผมว่าตัวละครเหล่านี้มันเก่งยังไงเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับผม โอเค มา เริ่มกันที่บาลอดก่อนเลยนะครับผมทำไมบาลอดถึงเก่งอย่างแรกเลยคือเขา Greatly Rise Attack Defense หนึ่ง turn นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็น super attack ใหญ่ที่แรงมากๆเลย เพราะมัน Greatly Rise เลยนะครับผม แล้วก็ออฟลอง Passive Skill เนี่ย คือเปลี่ยนคริทุกสีให้เป็นสีแดง เอ้ย เปลี่ยนคริบางสีให้เป็นสีแดงนะครับผม แล้วก็การเก็บออฟหนึ่งออฟเนี่ยจะได้ Attack กับ Defense เพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่อออฟนะครับผม ถ้าสมมุติในเกมนี้เนี่ยเก็บออฟได้สูงสุดคือ ยี่สิบสาม ออฟ ยี่สิบสามคูณสามสิบ ก็จะได้เป็นประมาณ หกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ Attack กับ Defense คือแค่เก็บทั้งสนามอะ Attack มันเพิ่ม หกร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ทั้ง Attack และ Defense คือทั้งตีแรงทั้งถึกแม่งมีครบเครื่องหมดทุกอย่างเลยนะครับผม แล้วก็มี additional อีกก็เพิ่ม Attack กับ Defense อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์มีโอกาสที่จะติดคีสิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเก็บคีมากกว่าสามคีขึ้นไป คือถ้าเก็บคีมากกว่าสามคีขึ้นไปเนี่ยได้ คีโอกาสติดคีสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับผม และเมื่อเก็บห้าคีขึ้นไปเนี่ย จะได้ จะได้ Attack กับ Defense อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสติดคีอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์เมื่อเก็บคีเจ็ด ก้อนขึ้นไปนะครับผม คือแบบ ถ้าเก็บ คีเกินเจ็ดก้อนก็คือติดคีประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ได้โอกาสติดคีคือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ถือว่าเก่งโคตรๆเลยนะครับผมบาลอด อ่ะตัวรองรองลงมาก็คือบูปัง บูปังเก่งยังไง อย่างแรกเลยคือเขาก็ super attack ก็เฉยๆนะ Light Attack Defense one turn ก็อันนี้ก็เฉยๆ ไม่ได้อะไรดีนะครับ แต่มันดีตรงที่ฟิลตีตรงที่ passive skill นี่แหละ passive skill เธอดียังไง อย่างแรกเลยคือบวก attack กับ defense ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์บวกเลยนะ คือเริ่ม turn มาบวกเลย ร้อยห้าสิบ แล้วก็ได้ additional อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ทั้ง attack และ defense นะครับผม ต่อตัวละครฟิวชั่นในทีม ถ้าเอาไปเล่นในทีมฟิวชั่น ตัวละครในทีมฟิวชั่นมีทั้งหมด หก ตัวก็บวกไปทั้งหมด หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะกลายเป็นว่าตัวนี้เนี่ยจะบวก Attack กับ Defense ทั้งหมด สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เริ่ม turn คิดดู เมื่อโจมตีเกี่ยวกับเมื่อโจมตีกับเพื่อนในที่เป็น tag fusion เนี่ยจะบวกคีบวกสามนะครับผมเมื่อเลือดมากกว่าห้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาสที่ซูเปอร์การตีเบิลเนี่ยจะมีโอกาส ที่จะเป็นแบบตีเข้าทุกสี เอ้ยไม่ใช่สิ ต้องพูดว่ามีโอกาสสูงมากที่จะตีเข้าทุกสี แล้วก็มีโอกาสสูงมากที่จะ guard all attack ด้วย คือทั้งถึกทั้งตีแรง โคตรดีนะครับผมตัวนี้ อ่ะแล้วตัวตัวต่อไปมาเป็นโคโรลี่คาโรลี่เออ คาโรลี่นี้เก่งมากๆ หลังจาก อี ซี เอ เลย เพราะว่าอย่างแรกคือ ทำให้ติดโอกาสติดคีเพิ่มขึ้นจาก ติดคีปกติน่าจะมันหรือไม่มีวะผมจำไม่ได้นะ super attack ธรรมดา ก็คือโอกาสติดคีเป็น high chance นะครับผมแล้วก็ เมื่อเข้า turn เนี่ย attack กับ defense บวกเลยหกร้อย สองร้อยหกสิบเปอร์ บวกเลยสองร้อยหกสิบเปอร์ และมีโอกาสล้าน super attack additional attack อีก แล้วก็มีโอกาสที่โอกาส great chance ที่จะเป็น super attack plus attack additional attack อีก ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าศัตรู stun เอาง่ายคือถ้าสมมติศัตรู stun เนี่ย ตัวนี้จะตีตั้งแต่เข้า turn มาทั้งหมด สามร้อยสิบเก้าเปอร์เซ็นต์กับ defense อีก สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ถึกอยู่ในระดับหนึ่งแล้วก็ตีโคตรพ่อโคตรแม่แรง โคตรเก่งนะครับตัวนี้หลังจาก อี ซี เอ แล้ว อี ซี เอ แล้ว อ่าแล้วก็แผ่นเดียวที่ผมบอกว่ากากนะครับทำไมกากเหรอ ก็แน่นอน Super Attack คือง่อยอะลด Defense กับ Attack ศัตรูแล้วไงอะ Passive ก็คือบวก Attack Defense ร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เข้า turn All Ally ก็แบบ buff ให้เพื่อน Attack กับ Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ buff ให้เพื่อน Attack กับ Defense สามสิบเปอร์เซ็นต์ buff เฉยๆ แล้วก็เพิ่ม Attack กับ Defense อีก สิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็มีโอกาสหลบศัตรู ด้วย ต่อ ตัวละครฟิวชั่นในทีม ถ้าสมมติตัวละครฟิวชั่นในทีมมี หก ตัวก็จะกลายเป็น สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์โอกาสหลบ คือ ไม่มึงกากอะ ตัวละครฟิวชั่นในเกมนี้เนี่ย หลังจากนี้คือจะเก่งมากๆเลยอะแต่ตัวเนี้ยเอาไปใส่ปุ๊บมันแบบ เอามาใส่ทำไมอะตัวละครอื่นยังทำหน้าที่ได้ดีกว่าแพนเดลเยอะเลยนะครับผม ดังนั้นผมเลยไม่แนะนำให้ ใช้เธอนะในทีมฟิวชั่น ส่วนเนี่ยบูปังเนี่ยโคตรเก่ง สามร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าโคตรดี ก็จะประมาณนี้กับกับ อี ซี เอ สี่ ตัวละครนี้นะครับผม ถือว่าเก่งทุกตัวยกเว้นแพนเดลแพนเดลคือมึงกากนะครับผม คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นกันยังไงกับ อี ซี เอ สี่ ตัวนี้แล้วก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างคลิปนี้เลยนะครับผม งั้นสำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ